แม่ให้นมมีจุดขาวที่หัวนมหรือบางคนก็จะเรียกว่า ไวท์ดอท นะคะ เวลาไปสัมผัสนะคะ หรือว่าลูกดูดหรือว่าปั๊มนมนะคะ ก็จะมีความรู้สึกเจ็บ รู้สึกว่าน้ำนมออกน้อย วิธีดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะคะ เวลาที่คุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าคุณแม่พบว่าตัวเองมีจุดขาวที่หัวนมของคุณแม่ และคุณแม่ค่ะคลำได้ก้อนตรงบริเวณนี้ ซึ่งอาจเกิดจากน้ำนมของคุณแม่นะคะ ไหลไม่สะดวกนะคะ เนื่องจากว่ามีจุดขาวนี้มาปิดนะคะ ที่รูเปิดของท่อน้ำนมของคุณแม่ ลูกของคุณแม่นะคะ ช่วยดูดเต้าได้ให้เอาลูกนะคะ มาช่วยดูดเต้านมจัดท่าทางนะคะเนาะให้คางลูกค่ะนวดอยู่ตรงบริเวณก้อนนี้นะคะ แล้วก็ให้ลิ้นของลูกนะคะรีดท่อน้ำนมที่มันถูกอุดกั้นตรงนี้ อาจจะช่วยให้จุดขาวเนี่ยค่ะ มันบางแล้วก็แตกไปเองได้ร่วมกับการใช้วิธีการประคบหัวนมให้จุดขาวมันนุ่มแล้วก็อ่อนหลุดหรือแตกไปเองนะคะ เวลาที่ลูกดูดเต้าหรือว่าปั๊มนมค่ะการประคบหัวนมก็มีหลายแบบนะคะ ถ้าคุณแม่ค่ะดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถใช้วิธีดังนี้ได้ เอาผ้าก๊อซหรือว่าสำลีที่แม่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ตัดให้มันไซส์นะคะ ใหญ่กว่าไอ้จุดขาวนั้นขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เอาไปชุบกับน้ำเกลือ น้ำเกลือก็คือน้ำเกลือที่ล้างจมูกล้างตานั่นแหละค่ะคุณแม่ค่ะ ใช้สำลีหรือว่าน้ำเกลือชุบพอชุ่มนะคะ จากนั้นนะคะ โป๊ะลงไปที่จุดขาวตรงนั้นนะคะ ใช้เวลาในการโป๊ะตรงนี้นะคะ ประมาณ 5-10 นาทีเมื่อครบเวลานะคะ ก็ค่อยๆใช้มือของคุณแม่นะคะ ค่อยๆถูนะคะ จุดขาวนั้นนะคะ มันก็จะอ่อนนุ่มแล้วก็หลุดออกไปเอง และตามด้วยการประคบเต้าด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น ประคบอยู่นานประมาณ 10 นาที จากนั้นปั่นจี้ที่หัวนมนะคะ แล้วก็บีบเอาน้ำนมออกมาค่ะ หรือว่าปั๊มนมด้วยเครื่องปั๊มนมค่ะ ถ้ายังมีจุดขาวที่หัวนมอยู่นะคะทำซ้ำทุก 2 ชั่วโมงนะคะ จุดขาวนั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หลุดออกไปเอง แต่ถ้าคุณแม่นะคะ ได้พยายามทำอย่างยิ่งยวดแล้ว 2-3 ครั้งนะคะ ก็ยังไม่ work ไม่ดีขึ้นนะคะปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องนมแม่นะคะ ให้ช่วยคุณแม่จะดีกว่าค่ะ